ตาเอ๋หลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่า MadamPam มาขนาดนี้เนี่ย MadamPam มาโรงพยาบาลใช่ไหมคะเพราะว่าหน้าป่วยขนาดนี้เปล่าไม่ใช่วันนี้เราจะมีถ่ายแบบนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมกับคิวเพรสเนี่ยสงสัยใช่ไหมวันนี้ก็จะเป็น vlog ของ MadamPam ติดตาม MadamPam 1วันทำอะไรบ้างนะคะวันนี้เราจะอยู่ที่นี่ทั้งวันค่ะกับคิวเพรสไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือสตูดิโอนะคะเปิดเข้ามาปุ๊บไม่ต้องหนีค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ นี่คือเสื้อผ้าที่เราจะใส่กันในวันนี้นะคะเราก็แบบว่ามีตรงมีเตรียมมาเอาดูเข้าไปข้างในดีกว่า สวัสดีค่ะโบ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมีผู้ช่วยก็คือเจ๊ปุ้ยนะคะมาทำนู่นทำนี่มาช่วยดูแลให้ MadamPam นะคะเพราะว่าถามว่ามาคนเดียวได้ไหมได้แต่ถามว่าสนุกไหมไม่มีใครให้กลับ อีปุ้ยก็เลยมานะคะวันนี้เราก็เลยจะมาถ่ายโอ้ยช่วยถือค่ะโอ้ยบ่าวโอ้โหนี่เขาจัดไว้ให้เราถึงขนาดนี้เลยเหรอคือดีเราก็จะมีเครื่องสำอางรีวิวไปเรื่อยๆนะคะกับคิวเพลสยังมีนี่อีกโอ้ยนี่เธอเต็มถังนะจ๊ะใหม่ดาวิกาเหรอสู้ได้ไหมก็งั้นๆนะนะ <laughs> และที่สำคัญใครอีกคะแหมพรีเซนเตอร์ของคิวเพลสนี่ตัวเด็ดๆทั้งนั้นนะคะแต่ก็ตอนนี้เนี่ยอาจจะมี MadamPam เพิ่มเติมขึ้นมาก็โอเคนะคะพรีเซนเตอร์คนนี้สวยสุดค่ะเพราะอะไรเพราะมีผัวแล้วนะคะ เอาละค่ะตอนนี้เราก็มาแกะกันดูดูสิผลิตภัณฑ์สวยมากซึ่งตรงนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นสีที่เหมาะกับหลายๆคนที่แบบว่าเป็นสาวทำงานสาวออฟฟิศหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะวันนี้เราก็มาดูของเล่นนี่ของใหม่หมดเลยนะซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยก็นิ่มพอๆกับขนขโมยช้างแมมมอสนะ คือปัดแล้วละมุนอะไรอย่างเงี้ยพร้อมกับลิปสติกนี่อีก2สีก็ยังไม่ได้แกะนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันแล้วเราจะมาถ่ายโฆษณากันด้วยว่าของมันดีจริงหรือเปล่าถ้าของมันดีจริงเนี่ยก็สนับสนุนให้ซื้อนะคะ วันนี้เนี่ยปุ้ยเนี่ยเขามาในฐานะนางสนองพระโอษฐ์นะคะดูนะคะตอนนี้ปุ้ยทำหน้าที่รีดผ้าอยู่นะคะปุ้ยคะ
ปุ้ยทำได้ทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างจริงๆข้างหลังเนี่ยยังไม่เรียบนะคะเอาให้เรียบค่ะนี่คือข้างหน้าไอ้ข้างหน้าเนี่ยมึงได้จะรีดก่อนมึงด้านไปรีดข้างหลังก่อนโอ้ยอีปุ้ย
เพื่อเงิน ไม่บอก
ชีวิตหน่อยชีวิตเอาดูดิ
มารีดข้างหน้า
ฮะ
รีดข้างหน้า
รีดหน้าไม่ต้องรีดหน้ากูหน้าเสื้อเนี่ยรีดไปรีดไปเลยดูสิเราก็ต้องมีความแบบว่าต้องแบบกดดันไงถ้างั้นเดี๋ยวปุ้ยไม่ขยันทำงานไงเราก็ต้องให้ปุ้ยช่วย
ตอนหน้าเสื้อ เพื่อเงินฉันทำได้ทุกอย่าง
อ๋อเพื่อเงินหล่อนทำได้ทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นก็รีดผ้าต่อไปนะคะช่วงนี้เนี่ยโควิดเนี่ยไม่เจอปุ้ยตั้งนานแล้วถามว่าคิดถึงไหม
คิดถึงมาก
เปล่า คิดถึงเหรอฉันก็ไม่ได้คิดถึงแกอะไรเท่าไหร่หรอกแต่เรื่องของเรื่องคือผลประโยชน์ไงต้องมาช่วยถ้าปุ้ยไม่มาช่วยก็ไม่รู้ว่ามีใครจะมาช่วยนะคะเราก็เลยมาใช้ปุ้ยต่อนะคะ เมื่อตะกี้บอกตากล้องว่าถ่ายยังไงก็ได้ให้น้ำหนักเหลือแค่ 45 ปอนด์นะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งและเตรียมตัวแล้วลองไฟก่อนว่าเอ๊ะวันนี้เราจะทำอะไรยังไงต่ออะไรอย่างนี้นะคะเราจะมาดูแป้งกันว่าเฮ้ยแป้งตัวเนี้ยมันเลิศยังไงเพราะว่าเขาขายมาตั้งกี่ปีแล้วล่ะเป็นประมาณแบบว่า20 ปีได้แล้วนะคือแบบว่าตัวนี้คืออยู่ยาวอยู่ทนอยู่นานมากมาก่อนใหม่ดาวิกาอีกนะคะจนมาถึงMadamPamนะปัจจุบันนี้ถามใหม่ดาวิกาสู้ได้ไหม เฉยๆฝ่ายจัด prop ไง งงทำไม่ถูกต้องให้แม่จัดการเองค่ะ <laughs> กูทำเองก็ได้อ่ะวางยังไงวางยังไงตอนนี้MadamPamอยู่ฝ่ายกำกับศิลป์นะคะ <laughs> อยู่ฝ่ายกำกับศิลป์ค่ะ
อยากเอาสีอะไรดีคะ
สีชมพูอมผู้ชายมีไหมคะ
องค์ผู้ชายไม่มีเลยค่ะแม่อยากได้จังเลย
อยากได้จังเลย Limited Edition by มาดามแพมค่ะ
จ้ะแม่
นี่จะบอกว่าลิปสติกตัวนี้เนี่ยเก๋มากนะคะเป็นเนื้อแบบว่าเป็น gloss นิดนึงด้วยนะซึ่งหมายความว่าอะไรเป็นเนื้อ matte ธรรมดาไหมมันก็ไม่ matte เลยนะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยนี่สีนี้สวยสีนี้สวยสองสีนี้นะคะMadamPamบอกไว้เลยว่าเป็นสไตล์ทำงานได้ทุกวันแต่ว่าอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบว่าเทรนด์สาวเกาหลีนะคะอันนี้เนี่ยสาวไทยที่มีผัวแล้วสามารถใช้ได้ที่ยังไม่มีก็จะมีผัวนะคะอยากใช้ไหม อยากใช้ไหมลูก
ตอบแม่หน่อย
อยากใช้ปะอยากมีผัวปะ
อยากใช้ค่ะ
อยากใช้ค่ะดังนั้นนะคะผู้หญิงทั่วธรรมดาทั่วไปไม่ควรบอกว่าอยากนะคะลูกหนูต้องบอกว่าปรารถนานะคะลูกปรารถนาค่ะหรือจะบอกสั้นๆว่าคันก็ได้นะคะ <laughs> ทีมงานก็จัดไฟไปเราก็เล่นเล่นเล่นไปเรื่อยไง
ใช้ใส่เสื้อตัวนี้แหละ
นี่ปกตินี่ไม่เคยมีใครมารุมอย่างนี้นะ <laughs> ปกติจะไปรุมคนอื่นไง จัดไปให้สวยๆวันนี้ฉันจะเป็นดารา มีความรู้สึกเหมือนเป็นใหม่ดาวิกาเบาๆมีคนรุมสวยมากค่ะMadamPamนะคะนี่เลยค่ะแป้ง Q Press Every Perfect Skin ค่ะที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยสวยเรียบเนียนกระจ่างใสเอาล่ะวันนี้เราจะมาลองกันนะคะว่าสีไหนเนี่ยเหมาะกับสีผิวของMadamPam
แป๊บนะรอแป๊บนะโอเคค่ะ5 4 3 2
เอาละค่ะเราจะมาทดลองใช้กันดีกว่าว่าแป้งผสมรองพื้นตัวนี้ Q Press Every จะเลิศขนาดไหนวิธีทานะคะก็แค่ปาดและกดค่ะดูสิคะหน้าเนียนสวยเป็นลูกคุณหนูเลยนะคะ
พูดอะไรก็ได้เลยจ้ะแม่
สวยจังเลยอ่ะ คนอื่นทำงานไปแต่เราเอาผัวมาด้วย <laughs> บอกไว้เลยเป๊ะเวอร์สวยที่สุดดาวิกาทำได้ไหมทำได้แต่ไม่ทำ <laughs> โอ้ ลูกสาวทำดีๆทำดีๆดูซินวดไปนวดนวดมาถ่ายแบบนักมวยวะเนี่ยนี่หลายคนก็จะถามว่าMadamPamขาตอนนี้เนี่ยทำไมหน้าซีดจังเลยเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้อุ้ยสนุกการทำงานตอนแรกเนี่ยเราจะอยู่กันเป็นแบบไหนอยู่กันแบบว่าเป็นเบื้องหลังไงวันนี้MadamPamก็ได้มาอยู่เป็นเบื้องหน้าแล้วขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่ช่วยสนับสนุนMadamPamนะคะแป้งนี้หน้าขาวหน้าสวยไม่เทาก็ต้องคิ้วเพรสนะคะ อุ๊ยอันนั้นร่องนมค่ะ <laughs> อุ้ยตอนนี้เนี่ยถึงเวลาฉันเพลแล้วค่ะ <laughs> ทีมงานบอกว่าฉันเพลได้แล้วค่ะดังนั้นเนี่ยวันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากลัวว่าจะทำให้ทีมงานช้าหรือเปล่าแต่ไม่ช้าค่ะเขาโอเคค่ะไฟติดไฟดับมืดหมดแล้วค่ะเขาตัดไฟนะคะไปเราไปทานข้าวกันก่อนดีกว่าค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเราก็มานั่งรอทีมงานนะคะเราไม่อยากจะแบบว่าเป็นดาราหยงดาราใหญ่แต่ว่าเราจะแบบว่าเป็นดาราธรรมดามานั่งเตรียมงานให้พร้อมกินเร็วแล้วก็ทำเสร็จเร็วทุกคนจะได้กลับไปหาผัวหาเมียกันนะคะส่วนอีปุ้ยบอกว่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเพราะอะไรไม่มีใครให้กลับไปหาใช่ไหมใช่
พี่ทานข้าวเสร็จแล้วค่ะ พี่รีบ
พี่ทานทัศเสร็จแล้วค่ะพี่รีบ <laughs> อีโป้ยอีโป้ยเราก็มานั่งเตรียมความพร้อมไงอีสวยๆก็อยู่บ้านกันไปอีหน้าผูหน้าปวกอย่างกูเนี่ยก็ออกมาทำงานทำมาหากินนะคะลดไหมลดคือดีนะคะเราก็เติมไปเรื่อยๆเนี่ยผิวกริบด้วยอะไรคะแป้งคิวเพรสอีเวอรี่เขาบอกอีเวอรี่ไม่ใช่อีเวอรี่อีเวอรี่นะคะ
MadamPam เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจทีมงานมาก
ค่ะ ใช่
ไม่เร่งเลยครับ ไม่เชื่อดู
ไม่เร่งเลยค่ะเขาก็กินกันไปเรื่อยๆนะคะทีมงานเขาพักอยู่เราก็พอบอกว่าข้าวเพิ่งมาถึง
ไหนเร่งสิ
เอารีบกินค่ะอยากถ่ายแล้วค่ะรีบกินค่ะ เอาแป๊บเดียวแป๊บเดียวโอ้ยรีบกินเร็วๆอยากถ่ายแล้ว <laughs> พร้อมแล้วไงกินอิ่มแล้วไงกัดชาวบ้านได้ <laughs> แรงไงเสร็จแล้วพร้อมแล้วค่ะ
สวยเหมือนมิวเลยอ่ะ
ใช่ไหมมิวอะไรคะ
มิววิถฐาน
วิตฐานก็ไปอีก <laughs> ไม่ใช่มิวนิฐานนะมิววิถาน <laughs> ชื่อน้องมิวมิวค่ะชื่ออะไรคะมิวนิฐาไอ้วิตฐานค่ะ <laughs> น้องเมยน้องเมย <laughs> น้องเมย <laughs> อุ้ย อันนี้น้องมอยค่ะน้องเมยน้องมอย <laughs> อีปุ้ยก็มาเป็นทาสเราในวันนี้นะคะ หลายคนที่มีปัญหานะคะเกี่ยวกับเรื่องว่าทาอายแชโดว์แล้วชอบเลอะเทอะใต้ดวงตานะคะจำไว้เลยว่าใช้ลิปสติกทาเป็น base ก่อนตาคุณก็จะสวยปิ๊งวิ้งวับอยู่ทนอยู่นานทั้งวันนะคะสวยยันลูกบวชก็ยังไม่หลุดค่ะ ก็บอกไม่ต้องหันหน้ามาเยอะขนจมูกมันแหลม
สวยแล้วจ้ะ
สวยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
จำไว้ว่านี่แหละเมียของเธอ
นี่ที่เขาเช็ดกระจกเนี่ยพ่นน้ำลายใส่กระจกใช่ไหม
ใช่ <laughs> วันนี้เนี่ยเราจะใช้นางนะคะ หน้าตาเป็นเจ้าหญิงมากแต่ว่าก็แค่นั้นแหละ สวยๆก็เช็ดกระจกไปขี้เหร่อย่างกูมีผัว อันเนี้ยสวยแต่ยังไม่มีผัวนะคะ ถามว่าใครชนะ MadamPam ชนะค่ะและแมตช์นี้นะคะ <laughs> แกล้งไงแกล้งไงแกล้ง
Set and action เลยค่ะทาต่อเลยจ้า สวยเลยค่ะ เยี่ยมดีค่ะถอยมากว้างได้เลยแล้วนี่เอามา แม่ตอนนี้จะเห็นครึ่งตัวแล้วนะคะ นี่ไหล่ต้องมาไหล่หวานๆแม่ไหล่หวาน
มงลงแล้วค่ะ
ๆมงแม่มง
แพมสวยเป๊ะปังทั้งวันด้วยแป้ง Cute Press Ivory Perfect Skin จัดไปเลยค่ะ ราคาเบาๆ ขนาดปกติ 259 บาท ส่วน refill ราคา 229 บาท แป้ง Ivory Perfect Skin บอกไว้เลยค่ะ MadamPam สวยเป๊ะปังด้วยแป้ง Cute Press ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะสวยอยู่ที่ไหน บอกไว้เลยค่ะ จัดไปสิคะ ราคาขนาดปกติ 259 บาท refill ราคา 229 บาท สวยเป๊ะทนทั้งวันหน้าไม่ตกร่องหน้าไม่มันทั้งวันเป๊ะปังตลอดกาลค่ะ จัดไปเลยค่ะ ความสวยรอไม่ได้ แต่งวันนี้สวยวันนี้ แต่งพรุ่งนี้ก็สวยพรุ่งนี้ และแต่งชาติหน้าล่ะ อย่าแต่งมันเลยค่ะ ได้ไหมคะ โอเค
สวยมากอะ
ขอบคุณค่ะ ดูสิคะ เนี่ยเราตั้งใจเลยเพื่อมาแนะนำสิ่งดีๆ ให้กับท่านผู้ชม เพราะท่านผู้ชมคือคนที่ MadamPam รักที่สุด ถ้าไม่มีคุณในวันนั้น ก็ไม่มี MadamPam ในวันนี้แน่นอนค่ะ บอกไว้เลยใครด่าแฟนคลับ MadamPam ไปตามไปตบถึงบ้านค่ะ เรารักแฟนคลับที่สุดนะคะ เพราะ Cute Press สร้างให้เราสวยได้ ไม่ว่าคุณเป็นใคร คุณก็จะสวยได้เพราะ Cute Press ค่ะ Cute Press Ivory ค่ะ ไปหาซื้อกันได้ที่ไหนคะ Cute Press Shop ทุกสาขาค่ะ
เสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้ว ยินดีด้วยถ่ายเสร็จแล้ว
อุ้ยภูมิใจมาก ตอนแรกกะว่าเสร็จสัก6 โมงอุ้ยบ่าย 3เสร็จแล้วเก่งมากแสดงว่าเราสวย ใหม่ดาวิกาก็ทำไม่ได้อย่างนี้ Cute Press คะเปลี่ยนพรีเซนเตอร์เถอะ <laughs> ถูกกว่าดาวิกาตั้งเยอะ เอาละค่ะ ตอนนี้เนี่ย MadamPam ก็แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ่ายแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งวันนี้เรารู้สึกว่าโอ้ย happy ถามว่างานจริงๆต้องเสร็จ6 โมงเย็นแต่เราถามว่าเราอู้งานหรือเปล่า ไม่เรามีความเป็น professional ใช่ไหมคะ
ใช่แล้
ค่ะส่วนอันนี้นะคะคือทีมงานของคิวเพลสค่ะตั้งใจทำงานมากค่ะ ท่านผู้บริหารคะเพิ่มเงินให้ด่วนค่ะ และจะบอกไว้เลยนะคะ น้องแบบว่าเต็มที่เต็มใจรับใช้ประชาชนรับใช้สังคมยิ่งกว่าสสอีกค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ช่วยงานในวันนี้และนี่ค่ะขาดไม่ได้ค่ะ คอยหวีผม คอยซับหน้า บางทีนิกกี้ยังอยากให้ไปเช็ดเลยปุ้ยเอ้ยรักปุ้ยนะคะ ก็วันนี้ให้ปุ้ยเนี่ยมาช่วยดูแลนะคะ ปุ้ยขาบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยค่ะบ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านี่รอบหน้าไม่แน่นะจะจับปุ้ยแปลงร่าง makeover ครั้งใหญ่ หรือมึงจะแต่งหน้ากูล่ะ เอาใหม่ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ1 วันวันนี้สำเร็จเรียบร้อยไปได้ด้วยดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่ดูแลเมียผมวันนี้
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะมีผัวมาดูแล